เอวาโดนชาวเน็ตติงอย่าพูดแบบนี้บ่อยคนฟังเขาก็เสียใจเป็น ลุ้นเป็นคู่จริงจ้าระหว่างทายาทหมื่นล้านนักแสดงสาว เอวาตลกหกฉากหรือเอวาปวรวรรณ และยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดัง มายเมทเนท โดยเราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งพากันไปเที่ยว และทำคลิปน่ารักๆด้วยกันอยู่บ่อยครั้งจนแฟนคลับลุ้นหนักมากให้จากคู่จิ้นมาสู่คู่จริง ซึ่งหนุ่มเนทได้โพสต์ภาพคู่เอวาลงอินสตาแกรม มายเมทเนท พร้อมหยอดความหวานอีกครั้งว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรายิ้มบ่อยแค่ไหน มันอยู่ตรงที่ว่าเรากำลังยิ้มอยู่กับใคร สาวเอวาตอบกลับว่า ยากยิ้มแต่ไม่ใช่กับคนข้างๆได้ไหม เบื่อแล้วแบร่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 ท่ามกลางแฟนคลับกรี๊ดกราด มีชาวเน็ตเห็นต่างบอกว่าเล่นมุกหักหน้าเนทบ่อยจังเลยค่ะเอวา บางทีก็บ่อยไปหน่อยคนฟังเขาก็เสียใจนะ งานนี้หนุ่มเนทไม่รอช้ารีบบอกว่าไม่เป็นไรครับน้องชอบแกล้งแบบนี้อยู่แล้ว จริงๆผมก็แกล้งน้องแค่ไม่ออกสื่อฮ่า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 ซึ่งอีกหลายคนก็บอกว่าจริงๆเขาก็แกล้งแบบนี้กันบ่อยครั้งไม่มีอะไรจ้า